สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูความอุดมสมบูรณ์ในสวนช่วงหน้าแล้งนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าช่วงนี้ ถึงแม้ว่าจะแดดร้อนแล้ว แต่พวกฝูงผึ้งนะคะ ฝูงมิ้มเขายังมาหากินอาหารอยู่เลยนะคะ ในสวนของเราเราจะไม่ตัดหญ้านะคะ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะไม่ตัดหญ้าเพื่อที่ว่าดอกหญ้าเล็กๆพวกนี้ จะได้เป็นอาหารให้กับฝูงผึ้งฝูงมิ้มนะคะ ช่วงแล้งๆแบบนี้ในสวนเรามีฝูง มิ้มมาเยอะมาก ทำให้ในสวนมีรังผึ้งรังมิ้มเต็มเลยเป็นสิบกว่ารังนะคะ อันนี้คือผลพลอยได้จากการที่เราเลี้ยงหญ้า ดอกหญ้าเล็กๆเนี่ยจะเป็นอาหารให้กับเขานะคะ นอกจากไม่ตัดแล้วเราก็ยังรดน้ำให้หญ้างามเพื่อที่จะได้มีดอกให้พวกเขาได้กินกันนะคะ อย่างหญ้าชนิดนี้นะคะ ในสวนนี่จะขึ้นเต็มเลย หลายท่านอาจจะเคยเห็นว่าหลายท่านอาจจะรู้จักนะคะ แต่หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าเนี่ย เขาเรียกว่าหญ้าตีนตุ๊กแกนะคะ เกสรของเขาดอกเขาจะบานได้ไม่นาน แล้วก็พวกฝูงผึ้งฝูงมิ้มเนี่ย เขาจะออกมาหากินช่วงสายๆนะคะ ก็แสดงว่า ช่วงเช้าๆน้ำ อะไรอ่ะ พวก เกสรของเขาจะยังไม่เต็มที่นะคะ น้ำหวานเขาจะยังไม่ค่อยมี พอสายๆแดดออกเขาจะบานเต็มที่ แล้วก็พวกฝูงผึ้งฝูงมิ้มเนี่ยจะมาหากินอาหารได้เกือบทั้งวันเลยนะคะ ตอนเช้าจะสังเกตได้ว่าจะยังไม่มี แต่ถ้าเป็นดอกไม้อื่นในสวน เช่นดอกแก้วบานคืนเนี่ย เช้ามืดมานี่ฝูงผึ้งฝูงมิ้มนี่ตอมหึง แต่สำหรับหญ้าตีนตุ๊กแกดอกของเขาเนี่ย เขาจะเป็นช่วงสายๆ ที่ฝูงผึ้งฝูงมิ้มจะมาตอม หาอาหารกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปสำรวจรังมิ้มนะคะ ว่า เต็มที่หรือยังนะคะ จะพาไปตีมิ้มด้วยวิธีง่ายๆ โดยที่ ฝูงผึ้งฝูงมิ้มพวกนั้นจะไม่ได้รับอันตรายเลย อันนี้เราก็จะใช้หญ้าแห้งนะคะ แต่ที่สวนนี้จะใช้ใบตะไคร้ ซึ่งคุณสมบัติมันจะต่างจากหญ้าแห้งทั่วๆไปนะคะ ผึ้งมันจะไม่แตกรัง มันจะลงมาเป็นก้อนๆเลยนะคะ เตรียมหญ้าแห้งมามัดใส่ปลายไม้นะคะ แล้วก็พันด้วยเถาวัลย์ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจรังมิ้มกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นแปลงไผ่เพชรน้ำผึ้งเบอร์สองนะคะ ในส่วนนี้จะมีอยู่สามรัง แต่ก็จัดการไปแล้วรังหนึ่งเหลืออีกสองรังนะคะ นู่นเลยกำลังได้ที่ค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะ อีกรังหนึ่ง แต่ยังไม่ใหญ่ เดี๋ยวไปดูรังนี้กันค่ะ โอ้ อันนี้รังใหญ่ค่ะ แต่ว่าได้ล้างแล้วอะ สงสัยจะเป็นรังอยู่นานแล้ว นู่นเลยรังใหญ่เบ้อเลย ครั้งแรกนะคะเนี่ย กับการตีมิ้ม ปกติมีแต่คนตีให้ชิมค่ะ วันนี้ครั้งแรกเลย หวาดเสียวนิดๆค่ะ ใบไม้นี่ก็จะไม่ได้แห้งทั้งหมดนะคะ มีแห้งด้วยปนใบสดด้วยส่วนหนึ่งจัดการกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องแหวกทางก่อนนะคะ ไผ่ส่วนนี้ไผ่เบอร์สอง ฟันไปทางนู้นหลังจากลมควันแล้วนะคะ สักประมาณนาทีเดียวเท่านั้นนะคะ ผึ้งเขาจะไม่แตกรังเลย จะเกาะเป็นก้อนเราก็สามารถตัดได้เลยนะคะ ตัดแล้วก็เขี่ยตัวมันออก อันนี้จะไม่ได้ทำอันตรายให้ตัวผึ้งตัวมิ้มนะคะ ควันจากใบตะไคร้ นี่ค่ะ หลังจากที่เราลมควันเข้าแล้วนะคะ เขาก็จะเกาะกันอยู่อย่างนี้เลย เราก็สามารถตัดได้ง่ายๆนะคะ เขาก็ไม่ได้มาทำอันตรายเรา เคาะให้ตัวออกนะคะ เขาจะออกเป็นก้อนๆเลยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของใบตะไคร้แห้งนะคะ ใบตะไคร้แห้ง เขาจะเหมือนกับเมาๆ แล้วก็จะออกกันเป็นก้อนๆเลย
ล้างล้างปะเนี่ย
ล้างๆเกือบหมดแล้วอะ
คือรังมันแก่ไง มันนานแล้ว
รังมันแก่จัดแล้วอะ
มันเตรียมเตรียมที่จะล้างแล้ว แต่รังสวยนะ รังใหญ่
เจอช้าไปหน่อย
อืม ไหนโชว์ดูดิ
มีน้ำหวานเหลืออยู่บ้างนะคะ ไม่เยอะ เพราะว่าเตรียมตัวจะร้างแล้วเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย เยอะอยู่ยังมีอยู่ ไป เดี๋ยวเขาก็จะไปสร้างรังใหม่นะคะ ซึ่งในสวนเนี้ยเป็นสวนไผ่ ผึ้งมิ้มนี่จะเต็มเลยนะคะ รังผึ้งรังมิ้มจะเต็มเลยช่วงหน้าแล้ง ในสวนเราก็จะมีดอกไม้เกสรดอกไม้ให้เขากินได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่รังต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวเรากำลัง เออเดี๋ยวเรามาดูรังที่สองนะคะ โหรังใหญ่มากเลยอะ เต็มเต็ม การเอามิ้มนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆนะคะ อันดับแรกเลยก็คือลมควัน อันดับที่สองก็คือตัดกิ่งเพื่อเปิดทางนะคะ แล้วก็อันดับที่สามก็คือตัดเลย เพราะเราลมควันไว้แล้วนะคะ เขาจะไม่แตกแล้วเสร็จภารกิจวันนี้นะคะ นี่เลยแล้วก็ได้รังมิ้มพร้อมน้ำนะคะ นี่ อันนี้ก็ใกล้จะล้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีให้เราได้กินนะคะ เราเลี้ยงดอกไม้เลี้ยงหญ้านะคะ หญ้าดอกไม้พวกนั้นก็เลี้ยงมิ้ม มิ้มก็ให้น้ำผึ้งแสนหวานให้กับเรานะคะ แต่เราก็ไม่ได้ไปฆ่าเขานะ เราเพียงแค่ขอแบ่งปันมาค่ะ จากธรรมชาติที่เราเลือกสรรได้นะคะ หวานแสบคอ รังนี้ใกล้จะล้างแล้วนะคะ แต่ว่ารังเนี้ย กำลังเต็มที่เลย น้ำเต็มเขาจะปิด เขาจะปิดรู ปากตรงนี้ไว้นะคะ แวบ ว้าว ฉ่ำเลยค่ะ นี่ ขอชิมก่อนนะ หายเหนื่อยเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะมีประโยชน์อย่างมากกับคนที่ คิดจะทำเกษตรผสมผสาน อยู่กับธรรมชาติอย่างไรนะคะ ให้เป็น อยู่ให้เป็น แล้วเราก็จะได้ประโยชน์จากเขานะคะ โดยที่ไม่ทำร้ายเขา แล้วก็เอื้ออาทรต่อกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ก็เผยแพร่เป็นวิทยาทานนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่วย Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หวานมาก